สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ช่วงนี้อาจจะต้องเอาบทการให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์เนี่ยเอามาเผยแพร่บ่อยหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าใครเบื่อใครไม่ชอบก็ข้ามไปเลยนะครับ พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ไทยโพสต์ พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าประยุทธ์เผยยังเจ็บมือแต่กำลังใจเนี่ยเกินร้อย ยังไม่ตั้งเป้าสสนะครับพูดไปก็เกทับกันเปล่าๆเนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มอย่างนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติและเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคด้วยเนี่ยนะครับ พลเอกประยุทธ์พูดถึงเรื่องของอาการเจ็บ ที่มือขวาก่อน บอกว่ายังเจ็บอยู่บ้าง แต่ว่ากำลังใจเนี่ยเกินร้อยครับ วันนี้เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมาช่วยกันทำงานเพื่อประเทศชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็แล้วแต่ก็ต้องทำให้บ้านเมืองว่าจะไปอย่างไร ให้บ้านเมืองเนี่ยมีเสถียรภาพมีความสงบเรียบร้อย ถ้าเกิดเราไม่มีสองเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็เลิกไม่ต้องทำอะไร สำหรับการจัดลำดับบัญชีรายชื่อของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเรียงตามลำดับโครงสร้างและการทำงานร่วมกันนะครับคิดว่าได้เกือบหมดนั่นแหละครับ นักข่าวก็เลยถามถึงเป้าหมายว่ามีการวางเอาไว้ไหมว่าจะได้สสเข้ามาเท่าไหร่ พลเอกประยุทธ์ตอบว่าอย่างนี้ครับตอบว่าจะพูดไปทำไมล่ะครับ พูดไปก็เกทับกันไปมาเอาไว้รอความจริงอยู่ที่ประชาชนจะดีกว่า ใครจะได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งให้โอกาสคนที่จะเข้ามาทำงานการเมืองเนี่ยซึ่งมีอยู่เยอะแยะนะครับ นักข่าวก็ถามว่าตอนนี้มีการจับขั้วกันแล้ว พลเอกประยุทธ์ตอบว่าอย่างนี้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่ได้สนใจอะไรกับใครเลยตอนนี้รวมไทยสร้างชาติเนี่ยยังไม่ได้จับอะไรกับใครทั้งสิ้นจะจับได้ยังไงนะครับยังไม่รู้เลยว่าใครได้เท่าไหร่ มันจะต้องดูสถานการณ์ต่อไปด้วยขึ้นอยู่กับสมาชิกด้วยว่าจะเอายังไงนะครับต้องถามสมาชิกด้วยผมจะไปจับคนเดียวได้ยังไงครับ นักข่าวก็ถามอีกบอกว่าถ้าเกิดพรรคอื่นเขายอมรับนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยพร้อม ที่จะจับมือกันหรือไม่ พลเอกประยุทธ์อธิบายความอย่างนี้บอกว่าผมเชื่อว่าทุกพรรคเนี่ยก็ต้องฟังเหตุผลซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะครับ แล้วค่อยว่ากันครับตอนนั้นเนี่ยค่อยมาถามใหม่ดีกว่า นักข่าวก็ยังไม่หยุดนะครับถามอีกว่าโอกาสจะเป็นขั้วเดิมเนี่ยมีหรือเปล่า พลเอกประยุทธ์ตอบว่าอย่างนี้นะครับตอบว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่พูดกับใครอยู่แล้วนะครับ และผมก็เคยพูดมาหลายครั้งแล้วว่าตอนนี้บ้านเมืองเดินมาไกลแล้วเราไม่เดินต่อได้อย่างไรนะครับ ประเทศไทยต้องไปต่อบนท่ามกลางความสงบเรียบร้อยซึ่งมีบทเรียนมาแล้วจะกลับไปแบบเดิมอีกเหรอครับ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับว่าที่ผ่านมาก็ไม่ต้องไปทำอะไรให้ใครได้เลยนะครับเพราะมันทะเลาะกันวันนี้ ต้องให้บ้านเมืองเนี่ยสงบก่อน นักข่าวก็ถามถึงบรรยากาศการเมืองในวันรับสมัครเลือกตั้งสองวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ พลเอกประยุทธ์ตอบว่าอย่างนี้ครับตอบว่ามันก็เป็นอีกแบบหนึ่งผมเคยเป็นทหารมาทั้งชีวิตนะครับวันนี้ ได้เข้าถึงกระบวนการทางการเมืองซึ่งทุกอย่างเนี่ยก็เป็นขั้นเป็นตอนเรียบร้อยดีครับ สิ่งสำคัญหลังจากตรงนี้ไปแล้วคือทำดีกว่าเดิมหรือเปล่าคนที่เข้ามาซึ่งอยู่ที่ใจและการกระทำผมจะบอกอย่างนี้ หลังจากที่ผมเป็นนักการเมืองเนี่ยอารมณ์ผมก็อารมณ์เดิมนั่นแหละครับซึ่งปกติผมไม่ใช่คนขี้โมโหนะครับแต่มีบางอย่างมันยั่วอารมณ์มันก็อาจจะมีอยู่บ้างนะครับ